เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติการทำ ICSI กับคุณหมอต้น
ใช่
ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมปีโป้นะครับ
น้องแคทค่ะ
วันนี้เรามากันที่ Beyond IVF นะครับ
ใช่แล
วัน้นี้เป็นจุดพีคหนึ่งของชีวิตแล้วนะครับ
ว
เพราะว่าวันนี้เรามาตรวจครรภ์
<laughs> ใช่
แล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติการทำ ICSI กับคุณหมอต้น
ใช่
ที่นี่นะครับ จนตอนนี้เราสำเร็จมีน้อง คือไม่ได้มีน้องแบบว่าธรรมดานะ
มีน้องแฝดเลย
มีน้องแฝดด้วย2คนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคุณหมอต้นด้วยนะครับ ที่สานฝันให้เรา2คนเนี่ยเป็นจริงชีวิตเรามีความสุขขึ้นเยอะมาก
ใช่
เริ่มต้นเลยคุณหมอก็จะให้เราเนี่ยฟิตร่างกายพร้อมร่างกายเราก่อนนะครับ อย่างน้องแคทเนี่ยก็ต้องพร้อมร่างกาย คุณหมอก็จะนัดเข้ามาตรวจว่าร่างกายดีไหมผนังมดลูกดีไหมสุขภาพเราดีไหมมดลูกหนาพอไหมที่จะพร้อมที่จะทำหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะเริ่มให้ทานยาถ้าเกิดใช้ได้แล้วก็นัดให้เรามาเก็บไข่ส่วนปีโป้เนี่ยก็จะต้องมาเก็บสเปิร์ม
ค่ะ
ไปในวันเดียวกันนะครับ ก็พร้อมกันหลังจากที่เราเก็บสเปิร์มเก็บไข่เรียบร้อยแล้วนักวิทย์ก็จะเอาสเปิร์มกับไข่เนี่ยไปคัดแยก อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขาเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะเราก็ได้เป็นตัวอ่อนออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็ดูแลตัวเองมาเรื่อยๆทานยาตามที่คุณหมอให้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จนถึงวันที่คุณหมอเนี่ย นัดใส่ ตัวอ่อน
ตัวอ่อน
คุณหมอก็จะนัดเข้ามาตรวจเลือดนะครับเช็คผลเลือดว่าฮอร์โมนเราพร้อมไหมร่างกายเราพร้อมแค่ไหนผนังมดลูกอัลตราซาวด์ดูว่าโอเคไหมถ้าทุกอย่างโอเคคุณหมอก็จะโทรกลับไปแล้วบอกว่าเฮ้ย คุณกลับมาใส่ตัวอ่อนได้แล้วนะ
ก็เหตุผลที่เราเลือกที่นี่นะคะ Beyond IVF ก็คือใครที่แบบมีบุตรยากก็จะรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณจะตัดสินใจทำที่ที่หนึ่งเนี่ย เพราะว่าทำครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆเนาะ มันก็ต้องมีงบประมาณในการทำ หลายๆคนก็คือแบบว่าไป search ดูตามอินเทอร์เน็ตก็เจอหลายๆที่ใช่ไหมคะ สุดท้ายที่แคทเลือกที่นี่เนี่ยก็ใกล้บ้านด้วย แล้วก็แวะเข้ามาดูสถานที่ก็โอเค ดูสะอาดดูปลอดภัยแคทก็เลยลองปรึกษาคุณหมอดู และครั้งแรกที่ได้ปรึกษากับคุณหมอต้นเนี่ยแคทก็เลยรู้สึกเลยว่าคุณหมอแบบให้คำปรึกษาที่ดีแบบเราสงสัยอะไรก็ถาม เราอยากได้อะไรก็บอก
คือคุณหมอพยายามวางตัวให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่เหมือนคนไข้เลย
เป็นกันเองมากใช
เหมือนเป็นพี่กับน้องอะไรเรียกไป่เป๊ะโป้เป็นไงวันนี้คือมั่นทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งนะสามารถโทรหาคุณหมอได้ตลอด
ใช
24 ชั่วโมงนะครับคุณหมอให้โทรหาได้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะในโลกโซเชียลเนี่ยเวลาเราจะไปวัดว่าที่นี่ดีไม่ดีเนี่ย
ตลอดเวลาใช่
อย่าเลยครับ ดูจากความสำเร็จดีกว่าอย่างปีโป้กับแคทเนี่ยอย่างที่ทุกคนเคยเห็นชีวิตโป้เนี่ยก็จะมองว่าโป้จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มันก็สำเร็จจริงๆสำหรับคนที่ รู้สึกกังวลคนที่มีลูกไม่ได้แล้วกังวลว่าเฮ้ยเราจะไปที่นี่ที่นั่นที่นู่นเนี่ย แล้วเราไปค้นหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตจริงๆอ่ะอันนี้บอกเลยอันนี้ประสบการณ์จริงๆนะครับอยากจะบอกเรื่องนี้มากกับการท่องโลกออนไลน์กับเรื่องนี้ข้อเสียเยอะมากกับโลกอินเทอร์เน็ต
มันทำให้เรากังวลใจ
กังวลแล้วก็ทำให้เราบั่นทอนบางคนเข้ามาตอบเขาก็ตอบแบบโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้หรอกไม่ติดมั่งไม่อย่างนู้นอย่างนี้มั่ง กล้าพูดตรงนี้เลยว่าถ้าเดินเข้ามาที่นี่เป็นเรื่องง่ายมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆความกังวลเราพอถึงวันนี้เอาเราบอกได้เพราะว่าวันนี้มันสำเร็จแล้วคือคุณหมอเขารักษาได้จริงๆ
คือถ้าใครแบบว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามอย่างเงี้ยเราสามารถนัดวันเวลาแล้วก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลย
ง่ายกว่า
คือมันง่ายกว่าเพราะว่าเราได้คุยกับคุณหมอโดยตรงดีกว่าที่เราจะแบบไป search หาอินเทอร์เน็ตว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันคืออะไรอันนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่
สถานที่นี้แล้วก็คันแนะนำเลยนะคะที่ Beyond IVF เนี่ย
ครับ
คือสถานที่แบบสะอาดแล้วก็ทุกอย่างก็คือปลอดภัยน่ามาแน่นอน
ที่นี่จะมีจัดงานพวกสัมมนาอะไรเงี้ย
อือฮึ
บ่อยๆมากคือซึ่งให้ความรู้จริ่งก่อนที่เราตัดสินใจเราเข้ามานั่งฟังเชื่อว่า
ใช เราก็มานั่งฟังเหมือนกัน
ฟังวิธีที่คุณหมอพูดเนี่ยเราจะมั่นใจขึ้นไปอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลย
ได้ความรู้หลายๆอย่างกลับบ้านไปด้วยค่ะสามารถแบบ
นั่นแหละ
ทักมาปรึกษาได้ ก็สุดท้ายแล้วนะคะก็จะฝากถึงคุณหมอต้นคุณหมอต้นเป็นคนที่น่ารักมากคือทำเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นพี่น้องกับคุณหมอเลยแบบดูแลห่วงใยใส่ใจตลอดจริงๆไม่เหมือนแบบ
ครับ
คุณหมอกับคนไข้เลยซึ่งแบบแคทรู้สึกประทับใจมากจริงๆไม่ว่าเราจะแบบมีปัญหาอะไรแบบคุณหมอคะ อย่างนี้แคทเครียดมากเลยอะไรเงี้ยคือคุณหมอจะพยายามปลอบใจเราแล้วก็จะคอยให้คำปรึกษาเวลาเรารู้สึกแบบแย่ๆคุณหมอก็จะพูดให้เราโอ้โอเคผ่อนคลายสบายใจขึ้นค่ะ
คือคุณหมอเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจทุกขั้นตอนใส่ใจรายละเอียดไม่ได้คือไม่ได้ต้องพร้อมจริงๆไม่ใช่ว่า อยากทำก็ทำไปที่ไหนพูดถึงคุณหมอต้นถ้าเรื่องนี้ทุกคนรู้จักหมดแน่นอนครับแล้วก็ฝากขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่ทำให้ฝันของเราสองคนเป็นจริงเห็นรูปก็อมยิ้มมาแล้วว่า <laughs> คือความรู้สึกดีๆมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วเวลาเจอคุณหมอเราประทับใจคุณหมอมากครับก็ขอบคุณคุณหมอนะครับที่ดูแลเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงวันสำเร็จวันนี้แล้วนะครับก็มีอะไรเดี๋ยวจะปรึกษาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ยกให้คุณหมอเป็นคนทำคลอดให้น้องด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณหมอครับ